ดิฉันสุนไวยมงคุณค่ะ อาชีพค้าขาย ขายอาหารตามสั่ง แล้วก็อาหารอีสาน ทีนี้ขายดีมาก แล้วไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเอง เหนื่อยและหายใจไม่ออก ก็บอกแฟนว่าพาฉันไปหาหมอหน่อย คือว่าอย่าไปรัฐบาลนะ เพราะกลัวตาย <laughs> ก็เลยพาไปโรงพยาบาลดังแถวพระรามสองไป แล้วก็เราก็นึกว่าเออไปเนี่ยหมอก็คงจะใส่น้ำเกลือ แล้วก็กลับตอนเย็นอะไรเงี้ยก็คงไม่กี่ตังค์ก็เลยไปพอหมอว่าดูเหนื่อยมากได้ดูปอดหน่อยซิเอ็กซเรย์ปอดหน่อยซิพอคุณหมอเอ็กซเรย์ปอดมา ก็เลยรู้ว่าเราเป็นหัวใจโตก็ตกใจเราเป็นได้ยังไงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยพอจริงคุณหมอเลยว่าเข้าห้องเอ็กโคหัวใจก็เลยรู้ว่าหัวใจผนังหัวใจหนา แล้วก็เหมือนกับว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะก็ความดันสูงก็นี่ก็มาแรงแล้วอะไรเงี้ยก็แอดมิดไปสองคืน หมอว่าดีขึ้นแล้วกลับบ้าน พอไปถึงบ้านกำลังจะนอนเนี่ยทีนี้ก็เลยว่ารู้สึกว่าหายใจไม่ออกเหนื่อยมาก แฟนบอกว่าไปหาหมอไหมแล้วก็เหมือนกล้ามเนื้ออ่อนแรงไม่มีแรงชาไปทั้งตัวเลยบอกไม่ไปหรอกฉันเสียให้โรงพยาบาลเยอะแล้ว พอดีพี่ที่อยู่ในหมู่บ้านอ่ะเขาแนะนำให้ทานซีนิติน แต่ก็ไม่ทานนะคะ ก็เก็บไว้ก่อนพอคือว่าพอกินยาแล้วมันไม่ดีขึ้น แล้วก็แฟนก็แกะเซนิตินมาให้ทานเลยสีสีเลยค่ะ พอได้ทานเซนิตินแล้วรู้สึกว่าหายเหนื่อยที่เราเป็นโรคหัวใจนี่เหนื่อยเหนื่อยแล้วก็การเวียนหัวอาเจียนนี่ก็ไม่มีทานแล้วมีแต่ผลประโยชน์เข้ามาในตัวเอง เพราะว่าถ้าทานยาหมอเนี่ยเดี๋ยวก็เหนื่อยเดี๋ยวก็ผมร่วงเดี๋ยวก็เวียนหัวแล้วก็ง่วงนอน เราก็ไม่ได้ขายของเลยไปสลืมสลืมเหมือนคนเมาอะไรเงี้ยคือไม่ได้แบบทำไม่ทำงานไม่เต็มที่ แต่เซนิตินได้ทานแล้วก็แบบกระชุ่มกระชวย สดชื่น ตื่นเช้ามาก็ไม่เพลีย